สวัสดีครับ พบช่อง2Tไม่มีวันตายครับ นี่ครับ วันนี้พามาดู RC นะครับ อาการ ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ นี่ครับ ก็หาจนปวดหัวเลยนะครับ คอยช่วยก็เปลี่ยนแล้วนะครับด้านในนี้ ลองเอาของเครื่องอันอื่นมาใส่เต็นนะครับ ก็ไม่เจอนะครับ นี่ครับตัวที่เป็น นี่นะครับ ปลั๊กนะครับของเพื่อนๆต้องดูให้ดีครับ มันห่างนะครับมันไม่สนิทกับ ตัวคอยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับมันไม่สนิทกัน เราก็หาเหล็กเขี่ยๆดูนะครับ เผื่อเป็นแนวทาง ให้ เพื่อนๆนะครับ นี่ครับ คอยก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ ไม่ออกนะครับ เปลี่ยนคอยช่วยนะครับ เปลี่ยนคอยตัวบนก็ยังไม่ออกนะครับ
ลูกเอาลุ้นเลย
นี่ครับ เจอสาเหตุแล้วนะครับ นี่นะครับ เครื่องมือของเรานะครับ ลองตัดตัวนี้นะครับและจำตรงนะครับ มาเข้าเส้นท้ายคอยเลยนะ นี่ครับถึงจะรู้ต้องอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่งั้นไม่รู้นะครับ นี่ครับ <coughs> ตัวนี้ก็ ติดแล้วนะครับไฟมาแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองต่อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บสายอีกทีหนึ่ง เอาลงตัดเลยดิ
ตัดเลย
นี่ครับเป็นเพราะ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเส้นผมบางภูเขานะครับ
ตัดให้มา
โอเคครับ นี่ครับส่วนมากสองจังหวะจะเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็ดับจ้ะ
ตังยัง
นี่ครับส่วนมากสองจังหวะจะเป็นตัวนี้นะครับ แต่คันนี้มันยังไม่เป็นตัวนี้นะครับ มันก็ ที่ผ่านๆมาก็ ส่วนมากก็จะเป็นตัวนี้นะครับแต่คันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็ หาดูจนปวดหัวเลยครับ เนี่ย สุดท้าย ผมลองตัดสายตัวนี้ดูนะครับแล้วก็จำใช้เศษสายไฟนะครับจำตัวนี้นะ จำเส้นคอยไฟนะครับ แล้วก็เอามาจี้กับ ตรงหัวปลั๊กนะครับ ก็ไฟมานะครับ เทคนิคดีๆครับ ใครเป็นแล้วก็ ไม่เป็นไรครับสอนสำหรับคนที่ ยังหาไม่เจอนะเผื่อเป็นแนวทางครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ พามาดู สอนวิธีการ หาไฟไม่ออกหัวเทียนของ RC100 นะครับ เนี่ย <coughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ร้อยมาจากไหนมาเนี่ย
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ฝากช่อง2 Tไม่มีวันตายด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ